มารู้จักกับคุณประพล ฐานะโชติพันธ์ จากเภสัชกรหนุ่ม สู่หัวเรือใหญ่ที่ขับเคลื่อน ทีแมน ฟาร์มาซูติคอล จำกัด มหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวชภัณฑ์ยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมายาวนานกว่า 50 ปี ด้วยความคิดริเริ่มที่มุ่งผลิตยาเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงยาที่ดีมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ ราคาที่เข้าถึงได้ ต่อยอดสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแบบครบวงจร สู่เจ้าตลาดยาพ่นคออันดับหนึ่งอย่างแบรนด์ Propoliz ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ด้วยความมุ่งมั่นขับเคลื่อนนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน อย่างช่วงโควิด-19 ที่ผ่านมา Propoliz เป็นไอเทมที่ได้รับความต้องการและการตอบรับที่ดีมาก คือเรื่องของอาการเจ็บคอ เพราะว่าตรงกับเรื่องของอาการและการรักษา เป็นสเปรย์ที่สกัดจากสารสกัดธรรมชาติและสมุนไพรหลายชนิด คุณประพลเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจด้วยจุดแข็งที่ยั่งยืนว่า เป็นผู้นำในนวัตกรรมทางด้านสมุนไพร และยังตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากเป็นบริษัทชั้นแนวหน้าของไทยในด้านเฮลท์แคร์ที่มุ่งขับเคลื่อนนวัตกรรมสุขภาพ ขยายธุรกิจที่สอดคล้องกับเทรนด์สุขภาพในอนาคต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน